ลูกกอกเพชรพลบุญ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
โรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงวิทยาคมครับ
อยู่ที่ปทุมนี่เองแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งอยู่เนี่ยตอนนี้
ครับ ก็เพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อกันนะตอนนี้เราอายุ
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
แล้วหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปบ่อยห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรสองเลเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราและล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
ฤทธิพันธ์
เจมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสามวันนี้มาต่อยร้อยสิบสี่เนาะเมื่อกี้ขึ้นชั่งแล้วเป็นไง
ครับ เกินอยู่จุดสามครับ
จุดสามก็คือเหมือนวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ครับผม ร้อยเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
พร้อมชนะกับค่ายนะ
ครับผม
ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
ไปประมาณสามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เรา
สามสิบเก้าสามสิบแปด
เราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกกอกเพชรพลบุญนะครับ
วันนี้เต็มที่นะเอานี้ขอให้โลกโชคดีขอบคุณมากครับ
เต็มที่แน่นอน
สวัสดีครับเพชรสองเลราไวย์มวยไทยครับ
ไฟท์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็สามอาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ราไวย์มวยไทยครับที่จังหวัดพังงาครับ
อยู่ที่ ก็อยู่ที่เดิม
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีเทพวาริศครับครับแล้วก็
แล้วเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
อ่า ครับ เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ ห้าสิบห้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเขา
แล้ววันนี้เรามาเจอกับลูกกอกเพชร
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ไฟแรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยโดยขาเตะหมัดโดยโดยหมัดเตะขาครับ
แล้ววัน <laughs> แล้ววันนี้เราเจอเขาในระวังเกมวางแผนไงดี
ก็ ค่อยไปดูบนเวทีครับ
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวที
ครับผม
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นต่อยกับ
สายลุยครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกยกสี่ครับ
สองชนะลงมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นก็มาเต็นร้อยสิบเจ็ดครับ
อ๋อต่อยไปปล่อยไปต่อยเนาะเขามาแทนแล้ววันนี้เรามาต่อยแล้วสิบสี่อันนี้เวทเราเลยไหม
ก็
เวทเราเลยเมื่อเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ครับ พอดีครับ
มาผ่านแล้วเรียบร้อยร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
นี่ไปที่ยี่สิบหกครับ
เราคนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อ่า ฝากคนสงขลาเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
เต็มที่ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ